โอเค โอเค ก็สวัสดีครับ ผม silverjoe สิบหก นะครับผมอ่านะครับผมอ่าวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปกับผมเกี่ยวกับโรฮังนะผม Kishibe Rohan เขาเป็นนักเขียนการ์ตูนสุดเพี้ยนนะครับผมเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วกันนะฮะอ่าเริ่มต้นด้วยชื่อของเขานะครับผมโอเคไปฟังกันเลยครับผมไปอ่า Kishibe Rohan นักเขียนการ์ตูนสุดเพี้ยนเจ้าของ Stand Heaven Gador เอ้ยเดี๋ยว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  Heaven Door ครับผมไม่ใช่ Heaven Gador โถเจ้าของมีมในตำนานอย่าง
呼べよ、早く呼べ。だが断る。
โคตรหลอนหูเลยครับผมบอกเลยประโยคนี้เจอทั่วอินเทอร์เน็ตเลยครับผม ซึ่งชื่อของเขาเนี่ยอ่า Kishibe Rohan เนี่ย คิชิเบะคำนี้ผมเนี่ยตัวคันจินี่นะ คิชิเบะแปลว่าริมหาดหรือริมแม่น้ำส่วนคำว่าโรเออตามหน้าจอเลยนะครับตามคำว่าโรคำนี้แปลว่าน้ำค้างครับผม ส่วนคำว่าฮังแปลว่าเพื่อนร่วมทาง หรือแบบจะอยู่กับคุณอยู่เคียงข้างคุณอะไรประมาณนั้นนะอ่ะประมาณนั้นนะผมถ้าแปลแบบไอ้นี่หน่อยนะซึ่งในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแม่น้ำสายหนึ่งที่มันจะไหลเชื่อมระหว่างโลกนี้และปรภพนั่นก็คือแม่น้ำซันสึครับผมนอกจากนี้ในกวีของญี่ปุ่นน้ำค้างมันจะถูกใช้เป็นคำอุปมาอุปไมยของชีวิตหรือที่เรียกว่าวิญญาณดังนั้นเราสามารถตีชื่อของโลหังแบบหยาบๆได้ว่าหยาบๆไปนะพูดแค่นี้นะหยาบๆครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้มันเข้าบรรยากาศนิดนึงณริมแม่น้ำแห่งปรโลก ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า วิญญาณที่รักของข้า ก็ตีความได้ประมาณนี้ครับผมอ่า ก็ดูได้จากตอนหนึ่งในภาคสี่ Diamond is Unbreakable ที่โลหังเนี่ยมาตามหาสถานที่ในวัยเด็กอ่าซึ่งตัวโลหังเนี่ยมันก็บอกว่าเนี่ยเคยอยู่ที่เมืองโมริโอครับผมอ่าตั้งแต่ตอนเป็นทารกจนถึงสี่ขวบก็เลยมาตามหาตามแผนที่นี่แหละ ซึ่งตัวโลหังเนี่ยมันก็สังเกตถึงความผิดปกติได้ครับผมก็คือมันมีซอยที่มันไม่ได้อยู่ในแผนที่อ่าโผล่ปรากฏขึ้นมาครับผมโลฮังก็เลยบอกว่าคนทำแผนที่เนี่ยงานโคตรชุ่ยเลยไม่ละเอียดรอบคอบเลยแต่สรุปก็เดินเข้าไปในซอยนั้นพร้อมกับโคอิจิของเรานะครับผมอ่า แต่ปรากฏว่าเดินไปเดินมามันก็วนอยู่ที่เดิมครับผมจนได้ไปเจอกับสกิโมโตะเรมิวิญญาณสาวนะครับผมเธอก็ได้บอกว่าเนี่ยที่นี่เนี่ยคือทางเชื่อมระหว่างโลกนี้และปรโลกหรือปรภพนั่นแหละนะครับผมอ่าแล้วเธอก็ได้เล่าอีกว่าเธอและครอบครัวของเธอเนี่ยได้ถูกฆาตกรคนหนึ่งฆ่าตายยกหมู่ครับผมอ่าฆาตกรโรคจิตนะฮะตอนแรกโลหังเนี่ยก็ไม่คิดจะช่วยหรอกครับ อ่าแต่ด้วยความซึนเดเระของพี่แกนะครับผม เลยบอกไปว่าอือฮืออือฮือจะช่วยก็ได้ถือว่าเป็นการหาข้อมูลทำการ์ตูนอยู่พอดีเลยอือฮือจากนั้นโลหังมันก็รู้สึกว่าทำไมกันนะเราถึงรู้สึกสนิทชิดเชื้อกับวิญญาณสาวตนนั้นเหลือเกิน ก็เลยไปที่หลุมศพของตระกูลสกิโมโตะครับผมสรุปคือโลหังเนี่ยเคยอยู่บ้านของตระกูลนั้นนะผมอ่าตอนที่โลหังเนี่ยมันยังเป็นเด็กประมาณสี่ขวบอ่าก็คือช่วงที่สกิโมโตะเรมิและครอบครัวถูกฆ่ายกตระกูล โลหังเป็นคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์นั้นอ่าโดยการช่วยเหลือของเรมินั่นเองนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกชื่อนามสกุลของโลหังเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพวกสิ่งเร้นลับหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพวกผีวิญญาณอะไรพวกนี้นะอ่าพวกโยไคนะพวกนั้นน่ะอย่าว่าแต่ภาคสี่เลยครับผมเรื่องสั้นของโลหังที่ถูกทำเป็น โอ วี เอ เป็นฉบับอนิเมะอ่ะนั่นแหละมันก็ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งเร้นลับหรือพวกวิญญาณหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงครับผมที่มันเป็นมังงะเรื่องสั้นของโลหังเหมือนกันครับผมนั่นคือโลหัง at the Loop ลองไปหาอ่านกันได้เล่มละสองร้อยกว่าบาทมันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับผมผมว่าอาจารย์แกตั้งใจอะโอ้โห มันขนาดนี้แล้วซึ่งมันก็เข้ากับชื่อนามสกุลของโลหังสุดๆเลยบอกเลย <laughs> เข้ามากซึ่งเจ้าตัวโลหังเนี่ยมีบุคลิกนิสัยค่อนข้างออกไปทางเพี้ยนน่ะแล้วมันก็เพี้ยนจริงๆอะแหละโอ้โหมีคนปกติที่ไหนทำแบบนั้นมั่งอะที่เป็นแบบโอ้โหเลียแมงมุมอะไรแทงแมงมุมมันอะนั่นแหละ <laughs> โอ้โหมีใครทำมั่งอ่าเรามาดูข้อมูลของเขากันดีกว่านะครับผม Kishibe Rohan เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุ ยี่สิบ ปีในภาคสี่ ซึ่งโลหังเนี่ยเป็นคนที่แบบสีเทาไม่ดีไม่เลวครับผมแต่ค่อนข้างเอาแต่ใจแต่ถึงกระนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนที่แบบจิตใจดีเป็นนักวาดการ์ตูนที่ฝีมือดีและประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยและความสามารถในการร่างภาพของเขาเนี่ยถือว่าเข้าขั้นสุดยอดเลยโอ้โห แม่งไม่ถึงสองวิก็เสร็จแล้วผมแค่ดับภาพอ่ะโอ้โหร่างภาพอ่ะเสร็จแล้วโอ้โหเก่งชิบหายโคตรอะไรวะโคตรเก่งเป็นคนที่แบบว่าใส่ใจในผลงานของตัวเองทุกระเบียดนิ้ว แบบว่ามันไม่ให้ผิดพลาดเลยอ่ะอ่าประมาณนั้นครับผมซึ่งสำหรับตัวโลหังเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเขาเขียนการ์ตูนเพื่อให้มีคนอ่านเท่านั้นไม่ใช่เพื่อเงินหรือชื่อเสียงเกียรติยศแต่อย่างใดตัวละครโลหังเนี่ยมันก็จะพิเศษกว่าชาวบ้านคือการเขียนการ์ตูนเนี่ยมันจะต้องมีแรงบันดาลใจใช่ไหม หาจากการอ่านหนังสือหาข้อมูลและสถานที่จริงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่สำหรับตัวละครโลหังเนี่ยเพื่อให้ได้แรงบันดาลใจในการเขียนการ์ตูน โลหังเนี่ยมักจะหาประสบการณ์หรือว่าอะไรแบบใหม่ๆเพื่อมาเขียนการ์ตูนนะครับผม โดยไม่คำนึงถึงว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด ซึ่งตัวโลหังในฉบับอนิเมะและ โอ วี เอ เนี่ยให้เสียงโดยคุณซากุระอิทาคาฮิโร่ครับผม เจ้าของเสียงพากย์เทนโตมอนจากแฟรนไชส์ดิจิมอนแอดเวนเจอร์ซูซาคุจากโค้ชกีอัสและเลเกนจากม็อบไซโคครับผมแล้วก็ยังเป็นคนให้เสียงพากย์โอโซมัสึจากโอโซมัสึซังนะครับผม ส่วนในฉบับเกมทั้ง All Star Battle และ Eye of Heaven คือคุณคามิยะฮิโรชิครับผมเจ้าของเสียงพากย์รีวายจาก Attack on Titan ส่วนความสามารถ Stand อย่าง Heaven's Door Heaven's Door หอลิ้นหอลิ้น <laughs> ความสามารถของ Stand ตัวเนี้ยมีทั้งหมด สาม อย่างครับผมอ่าอย่างแรกเลย หนึ่ง การเปลี่ยนคนให้กลายเป็นหนังสืออ่าคือการเปลี่ยนคนนะให้กลายเป็นหนังสือเนี่ยอ่าเพื่อดูข้อมูลตั้งแต่ความทรงจำวันเกิดนิสัยหรือรายละเอียดต่างๆ ที่แบบที่เกี่ยวกับตัวเหยื่อเองอ่ะอ่าที่โดนพลังของ Stand ตัวเนี้ยนั่นแหละ อย่างที่สองคือดึงความทรงจำโดยความสามารถนี้ครับผม เพียงแค่เราดึงหน้าหนังสือมาหน้าหนึ่ง ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเหยื่อเนี่ยมันจะทำให้เหยื่อเนี่ยสูญเสียความทรงจำในส่วนนั้น ซึ่งตัวเหยื่อที่โดนความสามารถนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักลดลง ซึ่งดึงมากน้ำหนักยิ่งลดลงจนตายไปนั่นแหละ ข้อที่สามการเขียนคำสั่งอ่าความสามารถนี้ครับผมคือเราจะต้องเปลี่ยนเหยื่อให้กลายเป็นหนังสือก่อนนะครับผมโดยเราเนี่ยจะสามารถแก้ไขลบความทรงจำหรือจะป้อนคำสั่งลงไปเหมือนเชิงสะกดจิตนั่นแหละเช่นจะเขียนให้แบบเออเธอจงมาเป็นแฟนฉันซะอะไรประมาณนี้ครับผมคือมึงไม่ต้องไปหาแฟนแล้วผมมึงได้เมียแล้วฮะ เอาละครับจบคลิปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเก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 ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมกด donate ด้วยผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทใต้ชั่นด้านล่างนะครับผมโอเค นะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่าถ้างั้นก็ see you again ในวิดีโอเลยกันนะครับผมนี่คือครับที่คิดไปแล้วเจอกันเย่เฮ้